ก็สวัสดีด้วยนะครับ พบกับช่อง LKM King กับช่วงสาระทุกด้านนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการสักยันต์นะครับ การสักยันต์นั้นมีหลายรูปแบบนะครับ สักเพื่ออยู่ยงคงกระพัน สักเพื่อเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับ แต่ส่วนมากจะสักหลักๆสองประเภทนะครับ คงกระพันนั้นก็ได้แก่มหาอุดต่างๆนะครับ มหาเสน่ห์ก็ได้แก่พระลักษณ์หน้าทองบ้าง ยันต่างๆที่ลงอักขระมหาเสน่ห์ไว้นะครับ ไม่งั้นก็ณมหาเสน่ห์นะครับ พวกณปฐมังนะครับ ส่วนตำนานการสักยันต์นั้นมีมานานตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ การสักยันต์นั้นสักเพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และการสักนี่สักลงผิวหนังนะครับ การสักจะมีสองประเภทนะครับ สักกับร่างกายก็คือ สักแบบติดตลอดกับสักน้ำมันนะครับ สักน้ำมันพุทธคุณเดียวกัน แค่จะไม่ขึ้นลายแค่นั้นนะครับ ส่วนอีกประเภทก็คือการจานยันหรือเขียนยันนะครับ การจานยันหรือเขียนยันก็คือ เขียนยันจะเขียนในแผ่นผ้านะครับ ผ้าดิบนะครับ แล้วก็เขียนเป็นตำราสืบทอดไว้นะครับ ในตำราใบลาน ส่วนจานยันนั้นจะจานไว้ในตะกรุดเพื่อเป็นที่ห้อยที่คนสมัยก่อนบางคนไม่สักก็ห้อยตะกรุดเอานะครับ และความเชื่อเหล่านี้ยังมีจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเรื่องการสักยันต์นี้ ข้อห้ามก็คือ ห้ามกินของเหลือเดน ห้ามกินของงานศพ ห้ามลอดใต้สะพานหัวเดียว ห้ามลอดใต้ราวผ้านะครับ แต่บางอาจารย์ท่านก็กันไว้ให้แล้วนะครับ สามารถลอดใต้ราวผ้าได้ปกตินะครับ แต่ถ้าว่าสักรุ่นบรมครูจะไม่สามารถทำผิดกฎหรือทำสิ่งชั่วร้ายได้ครับ สักรุ่นบรมครูก็คือสักเป็นฤาษีนะครับ ส่วนมากทุกคนจะคิดว่าสักก็ตั้งข้อเดียวกัน ที่จริงคำว่าสักนะครับ มันจะมีแบ่งชั้นแบ่งตอนทั่วไปด้วยนะครับ สักรุ่นบรมครูก็คือการสักฤาษีสักฤาษีต่างๆนะครับ นั่นคือการสักที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปกว่าปกตินะครับ การสักฤาษีนั้นเราต้องยึดถือในศีลห้าด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านคุ้มครองอยู่กับเรานะครับ ส่วนสัตว์สักรูปสัตว์ต่างๆก็คือคชสาร เสือดาว เสือโคร่ง เสือต่างๆครับที่เป็นสัตว์ ก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ